สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตื่นมารวยนะคะ กับหมวยธนวันค่ะ วันนี้เป็นตอนพิเศษนะคะ ที่หมวยจะพาคุณผู้ชมนั้นมาเจาะลึกการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะ ซึ่งถ้าเราไล่เรียงกันไปตั้งแต่ช่วงต้นปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ จนมาถึงปีนี้เนี่ย เราอยู่ในช่วงไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เราจะเห็นได้ว่าดัชนีหุ้นไทยขึ้นมาจากประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มาจนถึงใกล้ๆจะ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ จะมีหุ้นในกลุ่มของอุตสาหกรรมที่ขึ้นมาแล้วอาจจะขึ้นต่อ หรือ หุ้นในกลุ่มของอุตสาหกรรมที่ลงไปแล้วถึงเวลาที่จะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่าอุตสาหกรรมไหนที่ไม่ค่อยน่าลงทุน อุตสาหกรรมไหนที่น่าลงทุนนะคะ วันนี้คนที่จะมาแชร์มุมมองเรื่องนี้ให้กับเราค่ะ เธอคือ Full Time Trader คุณน้ำผึ้งสัตตารัมย์ไปพูดคุยกับเธอเลยค่ะ คุณน้ำผึ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมวย
ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงการลงทุนนะคะ ในอุตสาหกรรมนะคะ ต้องพูดถึงตลาดหุ้นของไทยก่อน
ค่ะ
ตลาดเราเนี่ยก็ประกอบไปด้วยหุ้นหลายตัวมากหลายร้อยตัว มีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ เซ็ตร้อย เซ็ตห้าสิบ
ค่ะ
นะคะ วันนี้คุณน้ำผึ้งจะมาเจาะลึกเป็นกลุ่มไหนคะ
ก็วันนี้จะฉายภาพรวมให้ดูเลยว่าตั้งแต่ดัชนีวันที่
ค่ะ
สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งเป็นขาขึ้นจาก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ จุดเนี่ยขึ้นมา หนึ่งพันหกร้อย กว่าจุดจนถึงวันนี้เนี่ยที่มันได้ย่อตัวมานิดหนึ่งแล้วเนี่ยมันมันตัวไหนเนี่ยมันขึ้นมาขนาดไหนและกลุ่มอุตสาหกรรมไหนที่เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ขึ้นมาแรงแล้วก็อุตสาหกรรมไหนที่มันดับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะทีนี้เราก็จะมาฉายภาพให้ดู
ค่ะ
ว่ากลุ่มไหนอ่ะอันดับแรกเนี่ยจะเห็นว่าในส่วนของอันนี้คือน้ำผึ้งใช้ ฟิลเตอร์ที่ว่าในส่วนของดูว่า กลุ่มอุตสาหกรรมที่เรียงลำดับจากมากไปน้อยที่ขึ้นมาแรงนะคะกลุ่มแรกจะเจอ
ค่ะ
paper กลุ่มที่สองน่าสนใจมากคือปิโตรเคมี
ค่ะ
อ่ะกลุ่มที่สาม agri แล้วก็ pulp แล้วก็ พี เค จี Mine Steel Person แล้วก็ Energy แล้วก็ Commodity ก็คือมัน
ค่ะ อันนี้เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ให้ผลตอบแทน
ให้ผลตอบแทนจะเห็นว่าอันดับแรกเลยเนี่ย paper ผลตอบแทนตั้งแต่ขาขึ้นมาเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ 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 ตั้งแต่ต้นปีนะคะ
คุณ ต้นปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นขาขึ้นยาวมาเนี่ยเพราะว่าที่คุณหมวยทราบมาแล้วเพราะว่าตลาดหุ้นเราเนี่ยถ้าเทียบผลตอบแทนกับทั่วโลกถือว่าเด่นเป็นกลุ่มต้นๆเลย
ขาขึ้นยาวมาจนถึงตอนนี้ ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าฉะนั้นพอเรามาดูราย sector เนี่ยเอ๊ะว่า sector ไอ้ที่ว่าเด่นเนี่ย sector ไหนที่มันมา
ค่ะ
อ่าเราก็เรียงทีนี้อย่างในกลุ่ม paper เนี่ยมันก็ตอบแทนหนึ่งร้อยกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ปิโตจะเห็นว่าราคาโภคภัณฑ์น้ำมันเนี่ย
ค่ะ
มันขึ้นในกลุ่มปิโตในหุ้นของปิโตหลายๆตัวเนี่ยเด่นขึ้นมามาก ซึ่งการลงทุนตรงนั้นเป็นจุด bottom ของมันแล้วก็ยิงยาวมาเรื่อยๆถามว่าในกลุ่มปิโตเนี่ย
ค่ะ
upside ยังมี เพราะว่าถ้าทางเทคนิคแล้วเนี่ยเป็นอยู่ระหว่างกลางทาง
ค่ะ
ของกลุ่มปิโตอ่ะทีนี้มาดูหน้าต่อไปว่าหน้าขอหน้าสองนะคะที่เป็น
ค่ะ เป็น sector ที่สองนะคะ
ใน sector ที่สองที่เรียงลำดับลงมาก็จะมี food มีแบงค์แบงค์มันขึ้นมาก็จริงแต่ถ้าเรียงลำดับ sector แล้วเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มที่สองที่ขึ้นมาระดับกลางๆอ่ะแล้วก็จะมีอีตอนมีฟินใช่เรียงไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีกลุ่มสุดท้ายเลยเนี่ย
ค่ะ เรียงกันมานะคะ ค่ะ
จะเห็นว่าในระหว่างที่ดัชนีมันขึ้นจาก
ไอ
หนึ่งพันสองร้อย ขึ้นมา หนึ่งพันหกร้อย คุณหมวยจะเห็นว่ามีตัวเลขสีแดงอยู่ด้วย
ค่ะ
อ่าเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มพวกนี้ว่าทำไมกลุ่มอื่นขึ้นแต่กลุ่มของตัวเองไม่ขึ้น
อันนี้ ค่ะ
อย่างเช่นกลุ่ม Health ซึ่งกลุ่ม Health เนี่ยน้ำผึ้งได้ให้จากที่คุยกับคุณหมวยเนี่ยตั้งแต่ประมาณต้นปีที่แล้วกลางปีที่แล้วจะเห็นว่าฟันธงไปเลยว่ากลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยเป็นแนวโน้มขาลง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเพราะอะไรในกลุ่มโรงพยาบาลเป็นแนวโน้มขาลง
อืม
เพราะว่าในส่วนของเทคนิคเนี่ยเป็นปลายเทรนด์ณตรงต้นปีที่แล้วเนี่ยชัดเจนที่สุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของถ้าไปดูการเติบโตของกิจการโรงพยาบาลเนี่ยจะเห็นว่าในกลุ่มของโรงพยาบาลบางตัวเนี่ยกำไรลดลงอย่างเห็นชัดเจนซึ่งมีช่วงหนึ่งที่มันบูมบูมของช่วงรัฐของโรงพยาบาลจะเห็นว่าเขาได้อานิสงส์จากการขึ้น
ค่ะ ค่ะ
commodity ของน้ำมันลูกค้าของกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนที่อยู่ในตลาดของเราเนี่ยจะเห็นว่ามาจากกลุ่มอาหรับ
อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ หุ้นในกลุ่มของโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
นะคะ หลายตัวนะคะ
ใช่ค่ะก็จะเห็นว่าเห็นไหมคะตัวโรงพยาบาลใหญ่ๆอย่าง บี เอช
ค่ะ
ลงมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งที่ดัชนีขึ้นไปเกือบ สี่ร้อย จุด
ค่ะ
แล้วก็โรงพยาบาลบี
โรงพยาบาล
ดี เอ็ม เอสขนาดใหญ่ลงมา แปดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์
กรุงเทพ นะคะ อันนี้เป็นการเทียบตั้งแต่ช่วง
อ่า ช่วงตลาดขาขึ้นแต่ว่าทำไมกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยมันถึงเป็นติด
ค่ะ
top loser มาว่า
ค่ะ
ทำไมถึงให้ผลตอบแทนมาถึงแย่ถึงติดลบ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคือกลุ่ม Health ยังเห็นลงมาแบบนี้ยังลงต่อเนื่องยังไม่น่าเข้าไปลงทุนใช่ไหมคะ
ยังลงต่อเนื่อง ถูกต้อง
แล้วคือจุดไหนคะที่เราคิดว่ามันลงมาถึงจุดที่มันน่าจะฟื้นตัวแล้วเราถึงจะเข้าไปลงทุนได้
ในอ่ะเฉพาะในกลุ่ม Health เนี่ยถามว่าจุดไหนก็คือแน่นอนว่าลักษณะของกราฟเนี่ยยังหักหัวลงต่อเนื่องในเชิงเทคนิคฉะนั้นในกลุ่มตรงนี้เนี่ยเวลาลงเนี่ยถ้าในภาพของใหญ่เนี่ยอย่างของ
ค่ะ
บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยเวลาลงเนี่ยมันจะลงตามผลประกอบการเพราะว่าในส่วนของไตรมาสล่าสุดที่มันออกมาเนี่ยผลประกอบการติดลบต่อเนื่องฉะนั้นถ้าผลประกอบการมันยังไม่ฟื้นก็แปลว่ามีแนวโน้มที่จะลงได้ต่อเนื่องในเชิงเทคนิคเอามาประกอบในการซื้อขายว่าควรจะจับจังหวะการเข้าซื้อเมื่อไหร่ก็คือแน่นอนให้มันลงไปเรื่อยๆก่อนเราไม่ต้องไปรีบไปดักกลางทางเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าจุดต่ำสุดอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ อืม
ฉะนั้นในเชิงเทคนิคเนี่ยจะต้องดูให้ออกว่าลักษณะ bottom มันเนี่ยเราไม่รู้หรอกแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันยกตัวขึ้นมาทำลักษณะ high low เหมือนยกเป็นขั้นบันไดขึ้นมาตรงจุดนั้นเนี่ยคือจุดที่อาจจะ สาสามารถตั้งสมมติฐานได้ว่าตรงนั้นคือ bottom ไปแล้ว
ค่ะ
อ่าฉะนั้นต้องมีการยก
อ่า
high ยก low ขึ้นมาก่อน
อันนี้เป็นเทคนิคในการที่จะจับจังหวะว่าถึงจุดต่ำสุดแล้ว
เข้า
แต่ตอนนี้ยังลงต่อเนื่องสำหรับกลุ่ม
ร่างต่อเนื่องใช่ค่ะ
Health นะคะไปที่กลุ่มถัดมาเลยนะคะ เป็นกลุ่มอะไรคะ กลุ่มมีเดียค่ะ เป็นยังไงคะไม่น่าสนใจตรงไหนคะ
กลุ่มมีเดียเนี่ยจะเห็นว่าแนวโน้มมีเดียคุณหมวยจะเห็นว่าลักษณะของมันเนี่ยติดลบเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
เพราะว่ากิจการของกลุ่มสื่อเนี่ยแน่นอนว่าในส่วนของรายได้จากการโฆษณาลดลง มีการเข้ามาแทนที่มาแทนที่สื่อไม่ว่า Facebook Live ไม่ว่า
ค่ะ
YouTube ที่เข้ามาในช่องทางต่างๆทำให้ตัวกิจการของสื่อเนี่ยกำไรเนี่ยลดลงด้วยพอกำไรลดลงแน่นอนว่าเชิงเทคนิคตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูเชิงเทคนิคก็ยังไม่ได้ฟื้นเลย
ค่ะ เพราะฉะนั้น
ฉะนั้นก็ยังคงต้องลงต่อเนื่อง
ถึงแม้ลงก็ยังไม่ถึงจุดที่น่าลงทุน
ใช่ค่ะก็ให้มันลงไปก่อนเพราะว่ายังไม่มีการยก
ค่ะ
high ยก low ขึ้นมา
ค่ะ มาที่กลุ่มถัดมาเลยนะคะ เป็นกลุ่มที่พอจะลงทุนได้ไหมคะ เห็นสีเขียวๆ มันสวนทางกับสีแดงนะคะ หรือว่ามันขึ้นมาแล้วยัง
อันนี้
ยัง ยัง ยังไม่ ยังมีอัพไซด์อยู่ไหมคะ
มีบางตัวที่ยังมี upside
ค่ะ
เพราะว่าในส่วนของกลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยจะเห็นว่าในบางตัวเนี่ยยังขึ้นเป็น สามจุดสาม อยู่ในเชิงเทคนิคก็คือพูดง่ายๆ สามจุดสาม เนี่ยอธิบายง่ายคืออยู่ระหว่างทางของขาขึ้นนั่นเองแต่ทีนี้การจับจังหวะลงทุนต้องไปเลือกรายตัวเพราะหุ้นแต่ละตัวหุ้นแต่ละ
ค่ะ
sector เนี่ยมันจะมีรอบของมันเองฉะนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าหุ้นที่ที่เราดูดูเนี่ยมันมันน่าลงทุนฉะนั้นกางกางกราฟออกมาเลยค่ะกางออกมาก่อนแล้วก็มาดูในส่วนของต้นน้ำหมายถึง wave สองต้นน้ำมันอยู่ตรงไหนจังหวะยก high ยก low ต้นต้นเทรนเนี่ยอยู่ตรงไหน
ค่ะ
อ่ะพอได้รอบต้นน้ำแล้วแล้วก็มาดูวัดเป้าดูว่าตัวฟิโบนัชชีหรือตัว upside เนี่ยมันมีไหมอันนี้คือในเชิงเทคนิคแล้วก็ตัวขับเคลื่อนจริงๆของมันนี่คือต้องมาดูว่าในส่วนของกิจการเขาเนี่ยมี story ไปได้ดีไหมและทำได้จริงไหมสุขภาพเขาโอเคไหมกิจการจะได้โตต่อเนื่องแล้วก็จะทำให้ upside ที่ว่าเนี่ยไปถึงได้จริงๆแต่ว่าถ้าบางตัวเนี่ยเชิงเทคนิคเนี่ยมันอยู่ยอดดอยละอยู่บนภูเขาละบอกตัวเองว่าอย่าไปยุ่งเด็ดขาดอาจจะมี
ค่ะ
upside อีกนิดนึงแต่ว่าจุดคุ้มทุนหรือจุดเสี่ยงเนี่ยมันไม่คุ้มทุนฉะนั้นตรงจุดนี้จะต้องระมัดระวังว่าอะไรก็ตามที่ลอยอยู่ข้างบนและอยู่ยอดเหวแล้วท่องไว้เสมอว่าอย่าตกเหวเด็ดขาด
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังมากๆค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กลุ่มที่ยังพอจะมี upside แต่ต้องเลือกเป็นบางตัวคือกลุ่มของปิโตรเคมี
ปิโตรเคมีแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยมองเรื่องในกลุ่มของโรงไฟฟ้า
ค่ะ
ว่าอาจจะมาเงียบๆในระยะยาวเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าในบางกลุ่มเนี่ยถ้าเราไปเจาะ story แต่ละบริษัทดูเนี่ยมีการเข้าไปลงทุนแต่ว่ายังไม่ราคา นอนก้นอยู่เลยยังไม่ไปไหนแต่ทีนี้การที่จะเลือกว่าตัวไหนแน่นอนเทคนิคมาก่อน
ค่ะ
สอง ไปดู story ว่าไปลงทุนด้านไหนแล้วก็สุขภาพของบริษัทเนี่ยสามารถทำได้จริงไหมมีเงินทำจริงไหมอันนี้ต้องติดตามใกล้ชิดว่าควรจะเป็นตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ เป็นการฉายภาพให้เห็นหุ้นในกลุ่มของอุตสาหกรรมที่ลงมาเยอะกลับขึ้นมาเยอะ แล้วก็โอกาสในการลงทุนในกลุ่มของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้จะไปพักกันก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะว่าในเซ็ตห้าสิบนั้นเนี่ยยังมีกลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าสนใจหรือเปล่าค่ะ